สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเครื่อง คัด เมล็ดลีบเมล็ดเบานะครับทำความสะอาดข้าวนะครับ ใช้เป็นแรงลมนะครับ ก็จะมีพวกฟังก์ชันลิ้นปล่อยข้าว แล้วก็ปรับพวกชุดแรงลมต่างๆนะครับ จะมี2ช่องที่ออกคือ เมล็ดข้าวที่เต็มเมล็ดนะครับ แล้วก็เมล็ดข้าวลีบนะครับ ตรงนี้เป็นพวกเมล็ดเบาหมดเลย เป็นพวกเม็ดเบาแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ จะไม่มีพวกเมล็ดลีบปนออกมาเลยนะครับ ใช้เป็นลักษณะแรงลมเป่า อะไรที่ เบาก็จะถูกเป่าออกมานะครับ พวกเศษฝุ่นเศษละอองนะครับ เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ ใช้ไฟ100 โวลต์นะเดี๋ยวต้อง ใช้ผ่านหม้อแปลงนะครับ